สวัสดีครับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านกับผมทนายวีรยุทธนะครับ ก็วันนี้เป็นหัวข้อเรื่องของกรณีที่เราเนี่ยถูกหักเงินเดือนเหลือ0 บาท ถ้าเกิดเราเป็นข้าราชการเนี่ยเราจะฟ้องขอให้มีการยกเลิกการหักเงินเดือนตรงนี้กับนายจ้างที่เป็นหน่วยงานทางราชการหรือหน่วยงานทางปกครองได้หรือไม่นะฮะ ข้าราชการบางท่านนะฮะผมยกตัวอย่างนะครับ ทหารตำรวจครูนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะไม่ได้หมายถึงทุกคนนะครับขออภัยด้วยนะครับที่ต้องพูดจริงๆนะครับ กลุ่มข้าราชการนะฮะประเภทประมาณนี้นะฮะประเภทประมาณนี้แล้วกันนะครับ จะมีการอะไรครับกู้ยืมเงิน มีการค้ำประกัน มีการค้ำประกันไขว้กันความว่าไขว้กันหมายความว่าเพื่อนค้ำชั้นชั้นค้ำเพื่อนนะฮะปรากฏว่าเรานะฮะผ่อนชำระหนี้ตรงตามกำหนดนะกับสหกรณ์ก็ดีกับธนาคารก็ดี ปรากฏว่า เราไปค้ำประกันเพื่อนของเราที่เราไปค้ำประกันกลับไม่จ่ายหนี้ เรานะฮะเงินก็ไม่ได้ใช้กับคนค้ำนะฮะ ถูกหักเงินเดือนในแต่ละเดือน โดยที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูสหกรณ์ออมทรัพย์ของตำรวจทหารมีการหักเงินเดือนของเราในแต่ละเดือน แล้วเหลือแค่0 บาท คำถามก็คือว่าเราเป็นข้าราชการจะโต้แย้งสหกรณ์ว่าคุณต้องเหลือเงินเดือนให้ผมไม่น้อยกว่าเดือนละ 20,000 บาทได้หรือไม่นะ ฟังให้ดีนะครับเป็นข้าราชการถูกสหกรณ์นะฮะ ออมทรัพย์ อายัดเงินเดือนเหลือเงินเดือนเดือนละ0 บาท นะฮะ จะขอให้สหกรณ์เนี่ยนะฮะ ไม่ต้องอายัดให้เหลือ0 บาทได้หรือไม่หรือคงเหลือไว้ 20,000 บาทได้หรือไม่นะ แน่นอน คำถามนี้นะฮะที่แฟนคลับ คงจะมีความรู้อยู่บ้างเพราะอะไรครับเพราะว่าอะไรครับข้าราชการ นะฮะกฎหมายนะฮะ เอาว่าเงินเดือนก่อนเงินเดือนของลูกจ้างเนี่ยยังไม่ต้องพูดถึงฐานะนะฮะถ้าเป็นเงินเดือนของลูกจ้างเนี่ยกฎหมายเนี่ยห้ามอายัดนะครับในส่วนที่ ไม่เกิน 20,000 บาทนั่นหมายความว่าส่วนที่เกิน 20,000 บาทเนี่ยมันถูกอายัดได้ถูกต้องไหมครับมีเงินเดือน 20,000 นะฮะ ส่วนที่เกิน 20,000 ถูกอายัดได้หมดเลยเช่นมีเงินเดือน 25,000 นะฮะอายัดสมมติอายัดไป 5,000 บาทอันนั้นก็คือส่วนที่เกิน 20,000 บาทแต่ทีนี้ครับในข้อกฎหมายเนี่ยบอกว่าถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยนะ เงินเดือนของข้าราชการเนี่ยนะในประมวลกฎหมายวิถีพิจารณาแพ่งมาตรา 302 วงเล็บที่2เนี่ยบอกว่า ห้ามอายัดเงินเดือนของข้าราชการ นะคนนี้นะยกตัวอย่างสั้นๆข้าราชการคนนี้นะมีอยู่หนึ่งคนนะ หัวหมอนะครับบอกว่าอ้าวนี่ห้ามอายัดเงินเดือนของข้าราชการแล้วเหตุใดสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจทหารถึงมีการอายัดเงินเดือนของข้าพเจ้าซึ่งเป็นข้าราชการ นะฮะเหลือเพียงแค่0 บาทได้ นะฮะก็ต้องตอบอย่างนี้ครับว่า ในพระราชบัญญัติสหกรณ์พ.ศ. 2542 นะฮะมาตรา 42/1 เขาบัญญัติว่าอะไรเขาบัญญัติว่าการที่สหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยนะ ที่เป็นหน่วยงานของรัฐนะฮะ มีสมาชิก ซึ่งเป็นข้าราชการ เป็นสมาชิกอยู่นะฮะ สหกรณ์เนี่ยมีสิทธิที่จะนะฮะหักเงินเดือนหักค่าจ้างหรือเงินอื่นใดที่ถึงกำหนดจ่ายแก่สมาชิกที่เป็นข้าราชการของสหกรณ์เพื่อชำระหนี้หรือภาระผูกพันอื่นที่มีต่อสหกรณ์ให้แก่สหกรณ์ตามจำนวนที่แจ้งไปจนกว่าหนี้หรือภาระผูกพันนั้นจะสิ้นไป โดยมาตรา 42/1 ดังกล่าวนั้นไม่ได้กำหนดจำนวนเงินเดือนค่าจ้างหรือเงินอื่นให้คงเหลือภายหลังหักชำระหนี้ไว้ ดังนั้นครับการที่บริษัท ไปรษณีย์ไทยนะตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1498/2566 นะฮะตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. 2566 เนี่ยในเรื่องนี้เนี่ย ไปรษณีย์ไทยนะครับหักเงินเดือนของ ลูกจ้างนะซึ่งลูกจ้างคนนี้ไปค้ำประกันนะเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ย ไปค้ำประกันเพื่อนนะฮะหักเงินเดือนเหลือเพียงแค่0 บาทนะแม้ลูกจ้างจะเหลือเงินเดือนแค่0 บาทนะการหักเงินเดือนดังกล่าวก็ชอบด้วยกฎหมายนะดังนั้นครับ ถ้าเกิดว่า เป็นเจ้าหนี้สหกรณ์นะ เราถูกเงินหักเงินเดือนทุกเดือนนะเหลือ0 บาทเราสู้เจ้าหนี้สหกรณ์ไม่ได้ถ้าเราเป็นข้าราชการเรารับเงินเดือนอยู่นะฮะ สหกรณ์เนี่ยมีสิทธิ์หักก่อนเจ้าหนี้อื่นนะครับเมื่อเป็นหนี้ทุกเดือนหักปุ๊บส่งสหกรณ์แล้วกฎหมายก็ไม่ได้กำหนดนะครับว่าสหกรณ์จะหักเท่าไหร่อย่างเช่น ไม่ได้กำหนดว่าในแต่ละเดือนสหกรณ์หักได้เพียง 5,000 บาท 10,000 บาทไม่ใช่ถ้าคุณเงินเดือน 20,000 สหกรณ์ก็หักได้ทั้ง 20,000 เลยนะฮะเพราะตัวบทกฎหมายเนี่ยไม่ได้กำหนดขั้นต่ำไว้ขั้นสูงไว้ว่าสามารถที่จะหักได้ขั้นต่ำเท่าไหร่หรือขั้นสูงเท่าไหร่นะฮะ แม้เงินเดือนของข้าราชการผู้นี้ รัฐวิสาหกิจผู้นี้จะเหลือเพียง0 บาทนะก็หักได้ ผิดกับเรื่องอะไรครับถ้าเราเป็นข้าราชการเราไปเป็นลูกหนี้ กับบุคคลอื่นนะฮะแล้วอะไรครับ หนี้ดังกล่าวนั้นนะฮะเป็นหนี้เงินกู้สมมติเราไปกู้ยืมเงินชาวบ้านอย่างเงี้ยนะฮะเราเป็นข้าราชการ ถ้าชาวบ้านจะมาหักเงินเดือนข้าราชการเนี่ยหักไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะประมวลกฎหมายวิธีทองคำแพ่งมาตรา 302 วงเล็บ 2นะบอกว่าเงินเดือนของข้าราชการเนี่ยห้ามมีการอายัดเงินเดือนแล้วก็ไม่จำกัดด้วยนะครับว่าวงเงินจะเท่าไหร่นะแม้เกิน 20,000 บาทข้าราชการมีเงินเดือน 30,000 40,000 50,000 เป็นหนี้คนอื่นก็หัก หักเงินเดือนไม่ได้นะครับ ยกเว้นสหกรณ์คนเดียวที่หักได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยจะให้สาระความรู้กับแฟนคลับที่เป็นข้าราชการนะครับ แล้วก็ถูกสหกรณ์ออมทรัพย์นะฮะ อายัดเงินเดือนจนเหลือ0 บาทนะฮะ ไว้ฟังนะครับ แล้วก็เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับ เป็นสาระความรู้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำไปแชร์นะครับให้เพื่อนที่กำลังจะคิดว่าจะค้ำประกันเป็นข้าราชการค้ำประกันให้คนอื่นอย่างนี้นะครับ ไปคิดดูนะครับ ถ้าไม่มีเงินเดือนแล้วนะครับ ก็ อาจจะต้องหาทางแก้ไขอย่างอื่นนะครับ ถ้าแฟนคลับที่ดูอยู่นี้นะครับ ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่วันหน้า สวัสดีครับ